วัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้ออีกแล้วนะครับมื้อนี้ได้เมนูไอ้ทอดไข่ปลาหมึกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเลยครับพี่
มาแล้วครับแซ่บๆกันครับ
หอมเตะดังห่วยๆ
อืม แซ่บ
<laughs> เข้ากัน เอาไปกินกับ ตำซั่วส้มตำก็ดีเนาะกับใส่กันนะ
ก็เพื่อว่ามันบ่เข้า
เหรอ มันหอม มีแต่ไข่เน้นๆเลย
พริกหวานหน่อยหน่อยดีดี
มักน้ำจิ้มซีฟู้ดว่ะแซ่บดี
ถ้ามันติดอยู่ในตัวปลาหมึกน้ำก็แซ่บ
แบบติดโตเลยมั้ย
อืม
นี่มันไข่บักใหญ่นี่ ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย
อืม
เบิ่งสังเกตตรงนี้ เนาะใหญ่ๆ
มันจะอันยังไงนะ
อืม
เบิ่งเอาเลย ฉ่ำๆเลย
ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อ
มัน
ตกดีคัก แต่ทางต่างจังหวัดบ่รู้ว่า เริ่มหนาวหรือยัง
ตกดูก็ดีแล้วมันเย็น
ยามไปส่งผู้ไปโรงเรียนนี่แหล้ว <laughs> ลำบาก ขาไปขากลับฝนตก ช่วงนี้กำลังสอบเด็กน้อย
อืม
สอบแล้วก็ปิดเทอม เฟรมไปเข้าค่ายลูกเสือก่อนอยุ่บ่ ค่ายลูกเสือวันที่อะไรวะอีก2-3มื้อบ่
วันอังคาร
อืม
วันที่12
อืม15พุ่นบ่15 15 <laughs> ลายมือผิดแล้ว <laughs> พ่อเบิ่งในใบมันคือ15หรือ10เท่าไหร่17บ่ ไปเป็นลูกเสือแล้วบ่ทันโดน ตะกี้น้อยๆเอาปอ <laughs> แป๊บเดียวนึง <laughs> เข้าค่ายลูกเสือแล้ว
ตอนนั้นยังอยู่ป.4 ป.5 เลย
อืม
คราวเดียวขึ้นม.1 อะ
<laughs> ใหญ่เร็ว
อืม
หวานบ่เพิ่มบ่พริก สีแดง
หวานอยู่
สีเหลืองก็หวานอยู่มันหนา
อืมน้ำจิ้มฉ่ำๆเลย
อืม เน้นๆเลย
อืม ยังอุ่นๆเลย
แม่น เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆ
เฟรมเริ่มอืดแล้ว
เริ่มแน่นแล้วบ่
ครับ จะส่งสิอิ่มอ่ะ
จนสวดถาดเนาะบ่แน่นเลย นุ่มจังให้ดูนี่
ตอนสุดท้ายแล้ว
แซ่บแท้ ตายกันเนื้อเบิดบ่ บ่เบิดแค่สองตอน แซ่บแท้ <laughs> น้ำซึ่ง
ครับผม
มันบ่อมน้ำมันดีเนาะ
ครับ
มันแห้งแห้งนะ ไปอย่าเฟรมปิดคลิปมื้อนี้
สิไปเลยนะครับ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมันนี่นั่นนะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ